ข้าจะสู้จนสุดแรงล้าข้าจะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่แม่หญิงจนกว่าชีวิตจะหาไม่ข้ามัน พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาได้บันทึกถึงพระราชวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของพระมหาวีรกษัตรีที่ทรงช่วยรักษาเอกราชของชาติจากการรุกรานของอริราชศัตรูได้เป็นผลสำเร็จ พุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงยกทัพออกไปต้านรับทัพของพระเจ้าตะเบงชเวตี้โดยมีสมเด็จพระสุริโยไทยพระอัครมเหสีที่ทรงเครื่องพิชัยยุทธอย่างบุรุษตามเสด็จออกไปรับศึกด้วยและเมื่อเกิดการรบพุ่งที่ทุ่งภูเขาทองสมเด็จพระสุริโยไทยทรงใส่ช้างพระที่นั่งเข้าขวางพระเจ้าแปรนายทัพพม่าที่กำลังได้ทีเงื้อพระแสงของเงาจะฟันสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเพื่อปกป้องพระชนชีพของพระราชสวามีสมเด็จพระสุริโยไทยจึงทรงถูกฟันพระพาหาขาดสะพายแล่งถึงพระอุระทำให้สิ้นพระชนบนคอช้างหลังจากเหตุการณ์นั้นมีการสร้างพระเจดีย์ศรีสุริโยไทยขึ้นในบริเวณวัดสวนหลวงศพสวรรค์และจากนั้นมีการสร้างพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณแห่งความเสียสละอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ชาติไทย พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งได้บันทึกถึงวีรกรรมของสองสตรีพี่น้องแห่งเมืองถลางที่ช่วยกันปกปักรักษามาตุภูมิโดยความกล้าหาญเกินอิสตรีจนไพรีต้องยอมจำนน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด หลังการสร้างพระนครได้สามปี พม่ากรีธาทัพใหญ่โตมโหฬารเพื่อมารุกรานจนได้รับการกล่าวขานว่าเป็นสงครามเก้าทัพขณะที่กองทัพพม่ายกพลขึ้นเกาะถลางและล้อมเมืองไว้เป็นห้วงเวลาที่พระยาถลางถึงแก่กรรมทำให้คุณหญิงจันทร์ซึ่งเป็นภริยากับคุณหญิงมุกน้องสาวต้องช่วยกันนำบรรดาไพร่พลต่อสู้ปกป้องรักษาเมืองอย่างองอาจเยี่ยงชายชาติทหารจนทำให้กองทัพพม่าต้องล่าถอยกลับไป หลังจากเหตุการณ์นั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งทั้งสองขึ้นเป็นท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทร สาระนานาน่ารู้เกี่ยวกับวีรสตรีไทยยังมีอีกหลากหลายมากมายสามารถเรียนรู้ได้จากหนังสือหรือเว็บไซต์สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เมื่อความรู้คืออาวุธไปให้สุดติดอาวุธให้ตัวเองกับการค้นหาความรู้จากสารานุกรมไทย สวัสดีครับ